ทุกท่านเคยได้ยินทฤษฎีเกี่ยวกับนกน้อยในกรงเงากันหรือไม่เจ้าคะ มันเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับการที่เราเชื่อมั่นในความหวังและความฝันของตัวเอง เผชิญหน้ากับความหวาดกลัวและความผิดหวัง จนสามารถโบยบินไปได้อย่างอิสระ ถ้าเปรียบอิสระ ความหวังและความฝัน คือปีกของนกน้อยตัวหนึ่ง เป็นปีกที่สร้างขึ้นเพื่อโบยบินไปสู่ขอบฟ้าอันไร้ขีดจำกัด ทว่านกน้อยตัวนี้กลับถูกขังอยู่ในกรงที่ไม่ใช่กรงที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มันถูกเรียกว่ากรงเงา มันคือกรงที่ถูกสร้างขึ้นจากความหวาดกลัว ความผิดหวัง และเสียงกระซิบของโลกที่บอกว่ามันจะไม่มีวันที่จะสามารถโบยบินได้อีก
นี่เหรอ ผู้ที่สืบทอดตระกูลอาซัวร์เครส ลุกขึ้นมา แค่นี้หมดแรงแล้วเหรอฮะ เลอา
ข้ายังไหวเจ้าค่ะ ขอลองอีกครั้งนะเจ้าค่ะ
เจ้าพลาดอีกแล้วนะ เจ้ามักจะทำผิดพลาดซ้ำๆ เมื่อเล่นถึงท่อนนี้เสมอ เลอา
ท่านพี่เจ้าคะ ข้างนอกเป็นยังไงหรอเจ้าคะ
อ๋อ ข้างนอกน่ะเหรอ
ท่านพี่เจ้าคะ เย็นนี้ท่านพี่ว่างหรือเปล่า แบบว่าข้ามีเรื่องจะขอร้องนะเจ้าค่ะ
ว่างสิ ข้าว่างให้เจ้าได้เสมอนั่นแหละน่า
จริงเหรอเจ้าคะ ข้าดีใจจังเลย
แล้วเจ้าจะขอร้องอะไรหรือ บอกข้าได้เลยนะ กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมทะเล มีเด็กสาวชื่อลิเดียที่ฝันอยากจะสำรวจโลกใต้ทะเลมาตั้งแต่เด็ก เธอมักจะนั่งริมชายหาด มองดูคลื่นทะเลลอยไปมา และจินตนาการถึงการผจญภัยในมหาสมุทรลึก เราจะอ่านเล่มไหนกันดีล่ะ
น่าสิเจ้าคะ
หรือเจ้ามีเล่มที่อยากอ่านหรือไม่
อะมีเจ้าค่ะ เล่มนี้เลยเจ้าค่ะ แต่ว่าข้าหยิบไม่ถึง ท่านพี่ช่วยหยิบให้ข้าหน่อยได้ไหมเจ้าคะ ท้องฟ้าคืนนี้งดงามจังเลยค่ะท่านแม่
นั่นสิครับท่านแม่
เอาล่ะ ถึงเวลาทานอาหารเย็นแล้วนะ
วันนี้มีเรื่องอะไรดีๆเหรอ จะชัดเต็มขนาดนี้
แหม นี่เจ้าไม่รู้เหรอเนี่ย
ท่านพ่อครับ วันนี้เป็นวันเกิดท่านพ่อยังไงนะครับ โธ่
ใช่เจ้าค่ะ ท่านพ่อนี่นะ ไปทางไหนต่อดี ท่านแม่นี่เก่งจังเลยเจ้าค่ะ ข้าชนะไม่ได้สักทีนะ
เจ้ายังอ่อนหัดหน้าเลอา คิดว่าจะชนะแม่ได้หรือไง ทีนี้เจ้าอยากลองทำดูบ้างไหม
ข้าทำได้จริงเหรอเจ้าคะท่านแม่ ข้างนอกจะเป็นยังไงกันนะ ที่นี่คือที่ไหนกันนะ เซอร์คัส คณะละครสัตว์เหรอ เอ๊ะ ได้ยินเสียงดังอะไรมาจากข้างในด้วยอะ ไหนลองเข้าไปดูหน่อยได้ไหมนะ ว้าว สวยจัง เอ๊ะนั่น เป็นใครกันน่ะ เขากำลังทำอะไรอยู่อะ
มายากลต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะสับไพ่อย่างยุติธรรมหรืออย่างน้อยก็ให้มันดูเหมือนยุติธรรมแล้วกันนะ
ในวันนี้พวกเจ้าเก่งมาก เพราะฉะนั้นไปพักเสียเถอะ
นี่ก็ดึกมากแล้ว พวกเจ้าเข้าไปนอนก็ได้แล้วไป
เจ้าค่ะท่านพ่อท่านแม่ราตรีสวัสดิ์นะเจ้าค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ไปกันเถอะเจ้าค่ะท่านพี่
อืม
ฝันดีนะลูกรัก
ท่านพ่อ ท่านแม่เจ้าค่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ส่งปีแห่งความโดดเดี่ยว และว่างเปล่า ตัวข้านั้นช่างน่าสมเพช ท่านพ่อ ท่านแม่เจ้าค่ะ ตั้งแต่วันที่พวกท่านจากไป ข้าโตขึ้นมากแล้วนะเจ้าค่ะ ข้าน่ะ อยากที่จะโบยบิน